สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming ครับ หลังจากได้เห็น diff ของ Furina แล้วเราจะมารวบรวมแนวคิดที่เราได้ให้ไว้ตั้งแต่ PB เวอร์ชัน 4.0 กันเลยนะว่ามีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ในครั้งแรกนั้นเราคิดว่าตัวเอกมาถึงปุ๊บจะต้องโดนคดีอะไรบางอย่างและติดคุกแน่ๆนะครับ แล้วชายมันจะต้องเป็นพระเอกเข้ามาช่วยเราแม่อยากรอเลยนะโอ้โหไอเราคาดหวังไว้ในตอนแรกนะครับ แต่พอได้เล่นเนื้อเรื่องจริงแล้วกลับพบว่าไอ้บักซีเดอร์สมชายเนี่ยอยู่ดีๆมันก็โดนจับติดคุกไปซะงั้น เป็นอะไรที่กาวมากแล้วบอกเลยว่าแบบโอ้โหเนื้อเรื่องทำไมเนื้อเรื่อง Fontaine มันเลอะเทอะอย่างนี้นะครับ และที่สุดของความเลอะเทอะของเนื้อเรื่อง Fontaine ก็คือ ตัวของเทพน้ำเองที่เจอกันในวินาทีแรกนะครับ ก็ถึงกับอุทานว่าเฮ้ยอีหยังวะนะครับนี่มันอีหยังวะนี่มันเทพอีหยังวะนะครับ ด้วยบทแบบลาคัสคลายตัวปลอมนะเหมือนกับกำลังนั่งดูกันดั้มซีดเดสตินีอยู่เลยทีเดียวนะทำให้ไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าตัวของ Furina นะครับคือเทพตัวจริงนะและในที่สุดนะครับ diff ของ Furina ก็มาถึงนะด้วยบทที่กล่าวของแม่มดนิโคลนะครับ ซึ่งเราก็ลืมไปแล้วนะว่า เอ้ยไหนบอกว่าที่เมืองน้ำนี่เราจะได้เจอกับแม่มดนิโคลด้วยนะครับ ได้พูดอธิบายลักษณะของ Furina เอาไว้นะครับในทำนองที่ว่าคนที่โกหกบ่อยๆนะพอโกหกมากๆก็จะหลงเชื่อคำโกหกของตัวเองนะกลุ่มดาวของ Furina นะครับก็คือกลุ่มดาวผู้ควบคุมวิญญาณตัวน้อยนะเป็นภาษาละตินนะครับ หรือก็คือสื่อออกมาว่าน้องจะมีความสามารถในการใช้ลูกน้ำจ๊อกๆนั่นเองนะครับ กลุ่มดาวในภาษาจีนนะครับมีชื่อว่าปรมาจารย์ด้านกวีนะ ภาษาญี่ปุ่นนะครับใช้คำว่าผู้ขับกล่อมบทกวีนะครับ ภาษารัสเซียก็คือนักร้องประสานเสียงคาเปล่าอะไรแบบนี้ ภาษาตุรกีก็ใช้คำว่าบทเพลงศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยลักษณะของน้องนะครับก็จะยืนแบบทำท่าเหมือนเป็นนักร้องแล้วก็มีคาถานะครับ ดาบหรือว่าเป็นคาถามันหน้าตามันดูเหมือนกับน้องเป็นดรัมเมเยอร์หรืออะไรสักอย่างนะสะท้อนให้เห็นว่า Furina แท้จริงแล้วก็คือเป็นนักแสดงนะครับ น้องจะต้องแบบมีอาชีพเป็นนักแสดงนักร้องนักโอเปร่าอะไรอย่างนี้แน่ๆนะครับ แล้วถูกจ้างมาให้แสดงเป็นเทพน้ำนั่นเองนะ diff ของ Furina ยังเฉลยอีกว่าเสียงโอดครวญในน้ำพุลูซีนนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เสียงของเทพน้ำตัวจริงนะ แต่เป็นเสียงของ Furina เองครับ เพราะหลังจากการแสดงทุกครั้งนะ พอเธอต้องมาอยู่กับตัวเอง เธอจะเศร้ามากๆนะครับ สะท้อนให้เห็นว่าตัวเธอจริงๆนั้นค่อนข้างอ่อนแอครับเมื่อภายหลังเหตุการณ์มันเริ่มวุ่นวายนะ แถมยังมีคนชอบมาท้าสู้บ่อยๆด้วย เช่นไอ้นักเดินทางหัวทองมาถึงก็แบบชักดาบออกมาแบบไม่เกรงกลัวเลย ทำให้น้องหน้าซีดเลยนะ แสดงว่า Furina นั้น จะต้องหวาดกลัวและทนทุกข์อยู่ในคราบของเทพน้ำอยู่พอสมควรครับ จะบอกว่าโอ้โหน้องจะต้องน่าสงสารมากๆนะถึงแม้ดิฟจะเขียนไว้ว่าเธอใช้โนซิสน้ำนะครับแต่จากเนื้อเรื่องที่เราเล่นมาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า น้องอ่ะ ไม่น่าจะมีพลังอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะ ดังนั้นการรวบรวมแนวคิดของเราต่อไปนี้นะครับจะอยู่บนสมมุติฐานว่า Furina คือเทพน้ำตัวปลอมนะครับทุกคนนะปลอมทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมแม้แต่คอนแทคเลนส์นะครับทุกคนครับไอ้ลูกตานั่นก็เหมือนกันพี่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นแค่แบบใส่คอนแทคเลนส์ด้วยซ้ำไปนะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ดูนะครับเริ่มจากการสร้างพลังงานของ Fontaine เนี่ยจะต้องใช้พลังกระแสมืดและกระแสแห่งแสงนะครับมารวมกันนะเดิมทีเราก็เชื่อว่านิเวเลตนั่นแหละไอเนี่ยมันต้องควบคุมตาชั่งแห่งความยุติธรรมแล้วมันก็ใช้มันดูดกลืนพลังวิญญาณของคนที่มา เข้าร่วมนะครับ การพิจารณาคดีนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูดพลังมาเป็นของตัวเองนะครับแต่หลังจากเราเล่นเนื้อเรื่องแล้วเรากลับพบว่า นิวิเลตมันก็กลวงพอๆกับ Furina เลยนะครับใน PV นิวิเลตล่าสุดเราจะเห็นว่านิวิเลตและ Furina นะครับต่างช่วยกันนะครับในการปั่นความรู้สึกของคนในการพิพากษาให้รุนแรงและมีดราม่าครับเน้นการเป็นดราม่านะครับเพื่อเร่งให้เกิดอารมณ์รุนแรงขึ้นนะใน Fontaine เนี่ยเราทราบว่ามีการทำบัพติสมาให้กลายเป็นออชินิสสังเคราะห์นะครับดังนั้นเราจึงเชื่อว่าพลังงานของตราชั่งนั้นคงมาจากการสังเคราะห์ออชินิสขึ้นมานั่นเองนะหากเราย้อนไปถึงตำนานของ Fontaine นะครับที่เล่าขานว่าออชินิสนะครับได้เกิดจากน้ำตาของอีเกเรียนะครับเฮ้ยอีเกเรียเศร้าร้องไห้กลายเป็นหยดน้ำตาแล้วมันก็ทำให้เกิดออชินิสขึ้นมานะครับ ถึงแม้ว่างานวิจัยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจาก น้ำบรรพกาลนะครับที่มาปั่นอารมณ์อะไรขึ้นมานะครับแต่จากตำนานนะทุกคนนะมันจะต้องมีที่มาครับแสดงว่าหยดน้ำตาของอีเกเรียนั้นย่อมมีความสำคัญนะครับเมื่อพิจารณาจากชุดที่ Furina ใส่นะนอกจากไพลินเม็ดบักเอกที่เอวนั้นนะครับที่ควรจะเป็นตำแหน่งของวิชั่นเนี่ย ที่หยดน้ำตาที่คอน้องก็ดูมีความน่าสนใจครับ หรือสิ่งนั้นอาจจะเป็นหยดน้ำตาของอีเกเรียของเทพน้ำองค์ก่อนก็ได้นะครับถ้าเราประเมินว่าอีเกเรียนะครับอาจจะเป็นเทวทูตนะครับหรือว่าซีรีส์นะครับเหมือนกับตัวอาคอนหลายๆคนนะครับซึ่งจะมีความสามารถในการสร้างภูตนะครับมารับใช้ตนเองเนาะดังนั้นเนี่ยโฟซาลอนะครับอาจจะเป็นภูตน้ำนะครับที่อีเกเรียสร้างขึ้นมารับใช้ตนนั่นเองนะครับ โดยโฟซารอนั้นก็จะมีหยดน้ำตาของอีเกเรียเป็นสัญลักษณ์นะครับหรือว่าจี้ห้อยคออยู่นะครับแต่ถ้าเราดูจากฟูรินะนะครับจี้ของฟูรินะมันช่างไร้ความแวววาวสดใสนะครับประหนึ่งว่าใส่ของเก๊อยู่นะซึ่งแน่นอนว่าของจริงมันจะต้องอยู่ที่นิววิลเลจนั่นเองครับที่นิววิลเลจใส่นะครับทุกคนครับผู้ที่ได้รับการสานต่อพลังจากฟอสรอนะและได้รับภาระหน้าที่ในการทำการพิพากษาครั้งสุดท้ายนะครับแต่ถ้าหากพิจารณาข้อเท็จจริงที่ว่าฟอสลอเนี่ยพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดคำทำนายนะครับแต่เหตุใดจึงมอบพลังในการทำลายล้างให้กับนิววิลเลจนะครับมีตำนานนะครับอันนึงกล่าวว่ามังกรวารีจะฟื้นคืนขึ้นมาในร่างมนุษย์ และเหล่ามังกรนั้นจะคืนกลับมาเพื่อทำการแก้แค้นนะครับงานวิจัยของเอนคโนมิยะเผยให้เห็นว่าวิชาบวารีที่หนีไปในนรกนะครับสามารถกำเนิดขึ้นมาใหม่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ได้นะครับดังนั้นเนี่ยฟอสลอเองนะครับก็คงออกจะตามหาวิชาบมนุษย์เหล่านี้นะจนในที่สุดเขาก็คงเจอนิวเลตนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็กำลังแบบ อยู่นะ หรือบางทีแล้วความจริงเธออาจจะมีส่วนในการทำให้นิวเลตเกิดขึ้นมาเองด้วยซ้ำไปก็ได้นะครับ นิวเลตที่เกิดมาเต็มไปด้วยความสับสนนะฟอร์สลอก็ได้ชักจูงให้เขาเข้าร่วมนะครับมาอยู่ท่ามกลางสังคมมนุษย์นะและแน่นอนเธออาจจะเห็นถึงความอ่อนโยนในจิตใจของนิววิเลตครับถ้าหากทำให้นิววิเลตนะครับกลายเป็นฝ่ายมนุษย์นะครับหรือทำให้นิววิเลตตกหลุมรักมนุษย์เข้าไปแล้วเนี่ย ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจากเหล่าวิชาบก็จะถูกตัดออกไปนั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นการหลอกใช้นิววิเลตนั่นเองนะครับส่วนตัวโฟสลอเองนะครับก็ยังคงต้องเตรียมการแผน B นะหรือแผนรองรับเพื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่อไปนะครับโดยการบัพติศมาตัวเองให้กลายเป็นตาชั่งแห่งความยุติธรรมนะครับโดยมีนิวิเลตและฟูรินะนะครับตัวปลอมเนี่ยช่วยปั่นกระแสนะครับให้เกิดการสังเคราะห์เอาชนิดภายในของตราชั่งนะครับและเธอก็คอยดูดกลืนพลังงานเหล่านั้นมาเป็นของตนนั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นการจำศีลเพื่อสะสมพลังนะครับดังนั้นคนที่กำลัง ดูดพลังชีวิตชาว Fontaine อยู่แท้จริงแล้วไม่ใช่นิววิเลตครับแต่กลับเป็นฟอสลอตัวจริงนั่นเองนะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกออชินิตนะครับถึงได้หนีไปจาก Fontaine กันหมดเลยนะส่วนการหาพลังดิวเสียหรือว่าพลังแห่งความมืดนั้นไม่ยากครับเราเชื่อว่าความมืดนั้นอาจจะอยู่ใต้ Fontaine นั่นเองนะจาก PV นะครับเราจะเห็นว่าเฟอร์มิเนตนะครับกำลังจมดิ่งสู่ทะเลแห่งความมืดนะและเราจะได้เห็นอีกครั้งใน PV 4.1 ด้วยนะครับและตัวอย่าง 4.1 เองก็เฉลยว่าคุกเมโรพีดนะครับ มีส่วนลึกที่หยั่งลึกลงไปจนถึงดินแดนไร้แสงตะวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุกเมโรพีดนะครับ จึงอาจจะมีอาณาเขตที่เชื่อมโยงกับตัวของนรกก็เป็นไปได้นะ ใน PV ตัวละคร Fontaine นะครับ เราจะเห็นว่ากระบวนการในการควบคุมผู้คนนะครับ ที่แสดงโดยฟาตุยเนี่ยเขาจะใช้การแสดงนะครับ หลอกลวงผู้คนนะครับ ให้จดจ่อกับบางสิ่งไม่เห็นบางสิ่งนะครับ ในเมื่อคนสนใจแต่คดีนะครับ การถูกละลายและหายตัวนะครับ กลายเป็นน้ำเนี่ย คนก็จะลืมสนใจว่าฮาร์รี่ตัวจริงนั้นหายไปไหนนะครับ และเราเชื่อว่าระดับทักเคลียชายเนี่ย ไม่ควรจะถูกจัดการด้วยวิชาตัวหนึ่งอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะในตัวของชายนั้นถึงขั้นอาจจะมีเทวทูตสิงสู่อยู่นะ แต่การที่ตราช่างนั้นตัดสินว่าชายผิดในคดีหญิงสาวหายตัวไปนะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วอาจจะเกิดขึ้นนะครับ จากการที่เกี่ยวข้องกับฮาร์รี่ตัวจริงนั้นหายไปก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ จึงอาจจะเป็นการจัดฉากของฟาตุยนะ ซึ่งเราจะเห็นว่า ไอ้พวกลินนี่เนี่ยมันจะชอบจัดฉากทำอะไรแบบซับซ้อนแบบนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างใน quest ของลินนี่เองนะครับ เราจะเห็นว่าลินนี่รู้ตัวจริงของคนร้ายอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังแบบจัดฉากการแบบสืบสวนอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ แล้วตัวของ ตัวนักมายากลเองนะครับ ต่างๆก็แบบก็จัดฉากให้ตัวเองโดนจับนะครับลินนี่ก็จัดฉากซ้อนไปอีกนะครับ สุดท้ายแล้วก็บีบนะครับ ให้ตัวของเจมม่าต้องทนทุกข์จนได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าฟาตุยนั้นเชื่อถือไม่ได้ครับทุกอย่างนั้นถูกการเป็นการแบบจัดฉากแบบแนบเนียนแบบใส่กลิกมาแล้วทั้งหมดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการที่ ทาเกลียชายนั้นถูกส่งไปที่คุกเมโลพลีดนะครับ ย่อมเป็นแผนนะทุกอย่างต้องย่อมเป็นแผนนะครับ ผลที่ได้ก็คือประชาชนเสื่อมศรัทธาในตัวของดิวิเลตและฟูริน่าทันทีนะครับตรีมของยุโรปนะครับมักเป็นการประท้วงก่อจราจลนะครับ ดังนั้นเราจะต้องได้เห็นนะครับ กระบวนการของการล้มเจ้าเกิดขึ้นใน เมือง Fontaine แน่ๆนะครับ จาก PV 4.1 เนี่ยเราจะเห็นว่าอาเล็กชิโน่ก็ได้ต่อว่าฟูริน่าว่าประเทศเนี่ยกำลังจะชิบหายอยู่แล้วนะครับ ไม่เห็นฟูริน่าว่าจะทำหาอะไรได้สักอย่างเลยนะครับ ยังสมควรที่จะเป็นเทพอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ยังมีเสียงคนที่โห่ร้องว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ผิดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แสดงให้เห็นว่ามันจะต้องมีการต่อต้านรัฐบาลเกิดขึ้นนะ ในขณะเดียวกันนะครับ ชายที่ถูกส่งไปที่เมโรพีดนะครับย่อมมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านะ ในเมโรพีดเองนะครับก็มีสายลับฟาตุยนะครับแทรกซึมอยู่เต็มไปหมดฉะนั้นนะครับเขาจะต้องศึกษานะครับว่าข้างในเนี่ยจะต้องมีอะไรอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับที่ลินนี่ได้ไปศึกษาแกนกลางของตาช่างนะจนหมดจดแล้วนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าน้ำบรรพกาลนั้นไล่กินวิสลี่ใน PV นะครับแล้วก็มีดิวิเลตเข้ามาควบคุมมันนะจึงเห็นได้ว่าแทนที่นิวิเลตจะใช้น้ำบรรพกาลในการทำลาย Fontaine ครับ แต่เขากลับมาช่วยผนึกมันเอาไว้นะ แต่ทำไมถึงมีน้ำบรรพกาลที่นี่นะครับ ในเมื่อข้างใต้เมือง Fontaine นะครับ อาจจะมีชายแดนนรกอยู่นะครับการผนึกหรือว่าการป้องกันมิให้เขตแดนพังทลายนั้นจำเป็นจะต้องรักษาสมดุลระหว่างธาตุแสงและธาตุมืดเอาไว้นั่นเองนะดังนั้นการที่นิวิเลตนะครับผนึกน้ำบรรพกาลไปนะย่อมจะทำให้ธาตุแสงอ่อนแอลงนะครับตามตำนานนะครับนิไวอาซันคือทางเข้าสู่ประตูนรกนะครับและนิวิเลตคือริไวอาซันเนาะดังนั้นหากจะเปิดประตูนรกนะครับก็คงต้องใช้นิวิเลตนะครับจะเห็นได้ว่า PV ล่าสุดนะครับจะเห็นเขตแดนนะครับแห่งความมืดมันกำลังจะแตกออกมานะนั่นแสดงให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเกิด Hollow ขึ้นที่นี่นั่นเองนะในฉากเฟอร์มิเนตจมลงใต้ทะเลมืดนะครับเราจะได้เห็นเงา อะไรสักอย่างเป็นตัวใหญ่ๆดำๆใหญ่ๆนะครับ ชายนะครับที่มีอสูรยักษ์สิงสู่ในร่างกายนะครับซึ่งเราคาดว่ามันคือฟอร์เนียสหรือว่าเทพปลาวาฬนั่นเองนะเมื่อมีความสามารถในการละลายผู้คนนะครับจู่ๆนะครับเขาก็เกิดความกระอักกระอ่วนในตัวนะแล้ว vision ของชายก็ดับลงนะครับสะท้อนให้เห็นว่าปีศาจในตัวเขานะครับกำลังตื่นและกำลังควบคุมจิตใจชายอยู่ก็เป็นไปได้นะและถ้าหากประตูนรกเปิดออกแล้วก็นะครับเราก็คงจะได้เห็นชายในร่างอเวกพลังสูงสุดระดับเทพอสูรขึ้นมาเลยล่ะนะทุกคนนะเราจะได้เห็นอาคอนชายนะครับอาคอนบักซีเดอร์นะครับขึ้นมาเลยทีเดียวนะ ในขณะเดียวกันนะครับนิวิเลตที่ถูกดึงตัวมาที่เมโลพลีตนะครับแน่นอนว่าอเลกิโนก็จะจัดการกับฟูรินะได้อย่างง่ายดายนะครับและตราช่างนะครับ รวมทั้งโนซิตก็จะตกไปอยู่ในมือของอเล็กจิโน่นะครับแต่เหตุการณ์นั้นอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนฝันนะครับเพราะในตอนนี้มันดันมีนักเดินทางหัวทองนะครับมาเสือกอยู่ที่นี่นะครับ ดังนั้นเราอาจจะได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วแผนของฟาตุยอาจจะผิดพลาดนะครับและอาจจะได้เห็นโฟสลอตัวจริงที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากตราช่างแห่งความยุติธรรมเนี่ยเข้ามาต่อสู้กับทากาเลียชายในร่างปีศาจนะครับและน้องฟูรินะนะครับที่จะต้องผ่านเหตุการณ์ยากลำบากเหล่านี้ได้อย่างน่าสงสารจนสามารถปลดปล่อย vision ของตัวเองออกมาได้ก็เป็นไปได้นะ สุดท้ายแล้วน้องอาจจะแบบปลดปล่อย vision แบบเดียวกันกับเรนาก็เป็นไปได้นะครับจากฟูรินะกากก็จะกลายเป็นฟูรินะเทพนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะคือเหตุการณ์ Fontaine ที่เราคาดเดาเอาไว้นะครับโดยย้ำว่า ทั้งหมดขึ้นอยู่บนสมมติฐานที่ว่าฟูรินะนั้นเป็นเทพตัวปลอมแบบปลอมแบบปลอมจริงๆเลยนะเพราะเราดูแล้วนี่คือเชื่อไม่ได้เลยครับว่าน้องมันจะเป็นเทพตัวจริงนะหากคุณชอบคลิปวิเคราะห์เนื้อเรื่องแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับและเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ